วันนี้มาบ้านหลานค่ะ เพราะว่าถอยแบคโครใหม่ค่ะ สวยมาก ราคานั้นหนึ่งล้านสี่แสนบาทค่ะ
แสดงความ
ฤกษ์งามยามดีค่ะ วันนี้ก็เซ่นไหว้ตามประเพณีนะคะ
ญาติ
เพราะว่า
กับหลานหลาน
เราซื้อเพื่อที่จะมาทำมาหากินในอนาคตก็ต้อง
สวยไหมคะเพื่อนๆ
มีฤกษ์งามยามดีค่ะ วันนี้เวลาเก้าโมงนะคะมาในหมู่บ้านค่ะ ก็ยินดีกับหลานนะคะ ก็ขอให้รวยๆนะคะ ราคาหนึ่งล้านสี่แสนบาท ก็ซื้อสดนะคะ เพื่อที่จะทำงานในอนาคตนะคะ ก็มาชมค่ะ
สวยมากค่ะ
เลยสิ
ที่เมืองบอกสุรินทร์ใช่ไหม
มาแม่ที่ มันเป็นของจริงนะ
สวยมากเลยเนาะ
เองเอ้ยลงที่บ้านเรานะลูกนะ
กระทัดรัด กำลัง กำลังน่ารักเลย ประหยัดบริการ ล้านสี่แสนค่ะ
อืม
โอ้โหน่ารักเนาะสวยมากใหม่เอี่ยมเลย สีสวยด้วย
มือสองจ้าไม่ใช่มือหนึ่ง
มือสองก็ยังสวยค่ะ
เออยังสวยเลย
วันนี้ได้ฤกษ์ได้ยามค่ะ ขอให้รวยๆ สีสวยมากค่ะ มากเลย กระทัดรัด ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปเนาะ อ่าเจ้าของโชว์หน่อยเจ้าของ <laughs> อะไรครับ อะไรครับลูก สวยไหมลูก สวยไหมอยากได้ไหม สวยมากเลยลูก อุ้ย <laughs> สวยมาก ได้ฤกษ์งามยามดีเข้าบ้านค่ะ มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว หนึ่งล้านสี่แสนค่ะ มือสอง น้องยังสวย
สวยเนาะ
ขอโทษเด้อ
เออไม่เป็นไร
ขอโทษขอโทษ
สวัสดีค่ะ